สวัสดีผู้เข้าร่วมฝึกอบรมทุกท่านนะคะ ต่อมาค่ะมาที่ agenda ถัดไปนะคะ ทำความรู้จักกับ workD นะคะ workD ให้บริการเป็นบริการชนิดอะไร แล้วก็มีอะไรใหม่ใน workD นะคะจากระบบเก่า workD ค่ะ จะมีการออกแบบเว็บเมลที่เป็นการออกแบบระบบใหม่ ส่วนเรื่องของ Mailbox Size ค่ะ มีขนาด สิบ กิกะไบต์ค่ะ เรื่องของ Calendar ปฏิทินค่ะ ผู้ใช้งานสามารถจัดการกำหนดการและบันทึกกิจกรรม Activity ต่างๆ ค่ะ ลงบนปฏิทิน พร้อมกับยังแชร์ปฏิทินที่เราสร้างให้ทุกคนในหน่วยงานได้ค่ะ ต่อมาค่ะ เรื่องของ Personal File Storage ก็คือเป็นเรื่องของการจัดเก็บไฟล์ต่างๆ ค่ะ เรามีระบบแชร์เอกสารให้ทุกคนในหน่วยงาน สามารถเข้าถึงแล้วก็แชร์ไฟล์ข้อมูลร่วมกันได้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นหน้าต่าง workD นะคะ หน้าหน้าตา workD จะเป็นแบบด้านขวาเลยค่ะ จาก Mail Go Thai เราเปลี่ยนเป็นหน้าจอแบบนี้ค่ะ ที่เป็น workD ซึ่งเป็นระบบใหม่ของเรานะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ ฝั่งด้านขวาเอง workD ก็จะมีเว็บ portal สำหรับให้ผู้ใช้งานค่ะ ได้เข้าถึงแอปพลิเคชันต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ workD Connect ค่ะ workD Email ค่ะ ระบบจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ การส่งข้อความเพื่อสนทนากับบุคคลค่ะ workD Chat รวมถึง รวมถึง workD Meet ค่ะ การประชุมอิเล็กทรอนิกส์และนัดหมายค่ะ ส่วนต่อมาค่ะ จะมีในส่วนของ workD Space ด้วยที่เป็นเรื่องของ Tool การทำงานค่ะ โดยเราจะมี Microsoft สามหกห้า รองรับค่ะ Word Excel PowerPoint มีครบค่ะ และก็ที่สำคัญมี OneDrive ด้วยให้ทุกคนสามารถเข้าถึงไฟล์กลาง แล้วก็แชร์ไฟล์การใช้งานร่วมกันนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นหน้าจอ Mail Go Thai ที่ทุกท่านเคยใช้งานค่ะ ต่อมาค่ะด้านขวาจะเป็นตัว workD ค่ะ จะมีหน้าจอแบบนี้เลยที่ทุกท่านสามารถสร้างเมลใหม่ส่งเมลรับเมลได้ ต่อมาค่ะ ผลกระทบนะคะ แล้วแนวทางแก้ไขสำหรับผู้ใช้งานค่ะ ผลกระทบก็คือให้ผู้ใช้งานค่ะ จาก ยู อาร์ แอล ย้าย ยู อาร์ แอล ค่ะ จากเมื่อก่อนเคยใช้ ยู อาร์ แอล account dot mail dot go dot th ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ เรามีการเปลี่ยนแปลงใหม่ค่ะ ผู้ใช้งานค่ะ สามารถเข้าใช้งาน workD ได้ที่ ยู อาร์ แอล ดับเบิลยู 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 ดอท workd dot go dot th ค่ะ ส่วนสิ่งที่เปลี่ยนไปอีกนะคะ เรามีการออกแบบหน้าจอเว็บเมลใหม่ตามที่เราโชว์ให้ดูตอนแรกเลยค่ะ ซึ่งเดี๋ยว session ถัดไปเราก็จะมีการจัดฝึกอบรมการใช้งาน และมีการเตรียมคลิปวิดีโอสอนการใช้งาน ไว้ให้กับผู้ใช้งานทุกท่านด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ มีเรื่องของการเปลี่ยนชื่อค่ะ Server Name ไอ แมป เอส เอ็ม ที พี เอส เอ็ม ที พี Protocol ต่างๆ ค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้ค่ะ แนวทางการแก้ไขคือ ผู้ใช้งานที่ใช้งานผ่าน Mail Client และ Mobile Device ต้องทำการดำเนินตั้งค่าใหม่ตามคู่มือ ซึ่ง ดับเบิลยู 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 ดอท workd ดอท จี โอ ดอท ที เอช เรามีคู่มือรองรับสำหรับผู้ใช้งานเรียบร้อยค่ะ ต่อมาค่ะ ผลกระทบเรื่อง username และ password เดี๋ยวเราจะมี session ที่บรรยายเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ด้วยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ ให้ user ค่ะ ใช้ user เดิม username เดิม แต่เป็น password ใหม่ของ workD ค่ะ ซึ่งผู้ใช้งานต้องทำยังไงหนึ่งค่ะ ต้องทำการ reset password ใหม่ได้ด้วยตัวเองผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท workd ค่ะ โดยเลือกการยืนยันตัวตนผ่าน username password เดิมของ MailGoThai ก็คือใช้อีเมลเดิม แล้วก็รหัสผ่านเดิมที่ใช้จาก MailGoThai ได้นะคะ หรือจะจะเลือกเป็นการยืนยันขั้นตอนที่ สอง คือเลือกรับ password ใหม่จากผู้ดูแลของหน่วยงานค่ะ ต่อมาในเรื่องของ Mailbox นะคะ เรื่อง Mailbox คือเราอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งานมาก โดยไม่กระทบข้อมูลที่จะถูกโอนย้ายมาด้วย Alias Mail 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 Alias หรือว่านามแฝงนะคะ ไม่กระทบข้อมูลที่ถูกโอนย้ายมาด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนสุดท้ายค่ะกลุ่มอีเมลค่ะ ก็ไม่กระทบเช่นเดียวกันค่ะ ข้อมูลก็จะถูกโอนมาอย่างระบบ workD ด้วย ต่อมาค่ะ เรื่องของ Personal Address Calendar ค่ะ เราจะเอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่สามารถย้ายระบบใหม่มาแบบอัตโนมัติได้ แต่เรามีแนวทางการแก้ไขค่ะ ผู้ใช้งานสามารถ Export ไฟล์ Calendar และ Personal Address มาเข้าระบบใหม่ได้ ซึ่งเราจะมีคู่มือการตั้งค่าอยู่ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท workd ดอท จี โอ ดอท ที เอช เช่นกันค่ะ เรื่องของการแชร์ไฟล์ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราไม่สามารถย้ายไฟล์มาระบบใหม่ใหม่ได้ค่ะ แนวทางการแก้ไขค่ะ ผู้ใช้งานค่ะต้องทำการอัปโหลดไฟล์เข้าไปวางที่ระบบใหม่ค่ะ ต่อมาค่ะ เรื่องของ Filtering Rule ต่างๆนะคะ เราไม่สามารถย้าย config อะไรมาได้ ให้ผู้ใช้งานค่ะทำการตั้งค่าใหม่ได้ด้วยตัวเองได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ ส่วนของคู่มือการใช้งานเรามี support ผู้ใช้งานค่ะ อยู่ที่หน้าเว็บเลย ตรงหัวข้อเอกสารคู่มือและประกาศต่างๆ ค่ะ ตัวนี้จะมีคู่มือการใช้งานที่จะทยอยอัปเดตให้กับผู้ใช้งานเพื่ออำนวยความสะดวกค่ะ ต่อมาค่ะ หัวข้อถัดไปค่ะ การฝึกอบรมการใช้งานระบบ User Management ระบบสื่อสารแบบรวมศูนย์ workD นะคะ Training Agenda วันนี้นะคะ จะมีในเรื่องของการ ล็อกอินเข้าใช้งาน workD ครั้งแรก ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับเรื่องผลกระทบที่ได้ทำการชี้แจงผู้ใช้งานไปนะคะ และก็จะเป็นเรื่องของการเข้าใช้งานหน้าหลักหรือ workD Portal ที่เราได้ทำการโชว์ไปข้างต้นค่ะว่า โอเค workD จะมีทั้งในส่วนของ workD Connect workD Space แล้วเป็นหน้าจอของสำหรับให้ผู้ใช้งานดูข้อมูลส่วนตัวของตัวเองได้ ต่อมาค่ะ การล็อกอินเข้าใช้งาน workD ที่เป็นการเข้าใช้งานครั้งแรกนะคะ First Login ค่ะ ให้ผู้ใช้งานค่ะ เข้ามายัง ดับเบิลยู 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 ดอท workd ดอท go ดอท ที เอช ค่ะ หลังจากนั้นค่ะจะพบกับหน้าต่างดังนี้เลย ตัวนี้เป็นเว็บไซต์หน้าแรกของ workD นะคะ หากผู้ใช้งานต้องทำการเข้าใช้งานจะต้องไปคลิกที่ปุ่มเข้าสู่ระบบค่ะ ซึ่งการเข้าใช้งาน workD ครั้งแรกค่ะ จะทำได้สองกรณีที่เป็นการยืนยันยืนยันตัวตนสำหรับการเข้าใช้งานครั้งแรกค่ะ หนึ่งค่ะ ให้ผู้ใช้งานเลือกเข้าใช้งานผ่านการยืนยันตัวตน โดยใช้อีเมลและรหัสผ่านเดิมของ MailGoThai สอง ให้ผู้ใช้งานเลือกเข้าใช้งานผ่านการยืนยันตัวตน ด้วยรหัสผ่านที่ได้รับจากผู้ดูแลระบบค่ะ ซึ่งขั้นตอนแรกค่ะ หากผู้ใช้งานเลือกเข้าใช้งานผ่านการยืนยันตัวตน โดยใช้อีเมลและรหัสผ่านเดิมของ MailGoThai ผู้ใช้งานกดเลือกเข้าสู่ระบบค่ะ และจะพบกับหน้าต่างดังกล่าว ซึ่งให้ผู้ใช้งานเลือกไปที่ด้านซ้ายมือของผู้ใช้งานค่ะ จะพบกับการเข้าใช้งาน workD ครั้งแรก ให้ผู้ใช้งานเลือกยืนยันตัวตนด้วย MailGoThai หลังจากนั้นค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะ ให้ผู้ใช้งานค่ะกรอกอีเมลและรหัสผ่านเดิมที่ท่านเคยได้ใช้ล็อกอินบน MailGoThai ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ให้ทำการกดปุ่มยืนยันค่ะ ซึ่งระบบจะปรากฏหน้าต่างค่ะ เป็นหน้าหน้าจอดังนี้เลยค่ะ ให้ระบุรหัสผ่านใหม่กรณีที่ password และอีเมลของ MailGoThai ถูกต้องนะคะ ระบบระบบจะโชว์หน้าจอนี้เลย ซึ่งขั้นตอนนี้ค่ะ ให้ผู้ใช้งานค่ะ เลือกระบุรหัสผ่านใหม่ที่จะใช้สำหรับบัญชีนี้บน workD นะคะ ซึ่งรหัสผ่านก็จะมี policy ระบุค่ะ ซึ่งรหัสผ่านก็จะประกอบไปด้วย policy ค่ะ ความยาวอย่างน้อย แปด ตัวอักษร ประกอบด้วยตัวอักษรใหญ่ค่ะ A B C และผสมด้วยตัวอักษรเล็กค่ะ A B C D E F ได้หมดเลย และต้องประกอบไปด้วยตัวเลขค่ะ ประกอบไปด้วยสัญลักษณ์ค่ะ ยกเว้นสัญลักษณ์ตัวดอลลาร์นะคะตัวตัว dollar sign และตัวอักษรและตัวเลขไม่เรียงซ้ำกันเกินสามตัวค่ะ ซึ่ง policy เหล่านี้ค่ะ ระบบจะขึ้น pop up ที่แสดงที่ผ่านหน้าจอเลย และที่สำคัญค่ะ รหัสผ่านต้องไม่มีส่วนประกอบของชื่อหรืออีเมลในรหัสผ่าน และไม่ซ้ำกับรหัสผ่านเดิม สิบ ครั้งล่าสุดที่เคยใช้มาค่ะ ซึ่งกรณีที่ผู้ใช้งานกรอก password ได้ไม่ครบหรือว่าไม่ถูกต้องตรงตาม password policy ค่ะ หน้าจอก็จะแสดงเป็นสีสีแดงเลยค่ะว่าโอเค ตอนนี้ความยาวยังไม่ครบ แปด ตัวอักษร อักษรตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กยังไม่ครบ ตัวเลขยังไม่ครบ สัญลักษณ์ยังไม่มีค่ะ ซึ่งเราก็จะดูได้จากตรงนี้เลย หากกรณีที่รหัสครบทุกอย่างก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนั่นเองค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ หลังจากที่รหัสผ่านใหม่ได้ครบตาม Password Policy เรียบร้อยแล้วค่ะ ผู้ใช้งานต้องทำการยืนยันรหัสผ่านใหม่ด้านล่างค่ะ เป็นการยืนยันรหัสผ่านที่เราได้ทำการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้ผู้ใช้งานกดยืนยันค่ะ หน้าจอก็จะปรากฏการตั้งรหัสผ่านใหม่สำเร็จค่ะ ซึ่งผู้ใช้งานสามารถนำรหัสผ่านตรงนี้ใช้เพื่อล็อกอินบน ดับเบิลยู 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 workD ได้ได้เลยค่ะ หลังจากที่ทำการยืนยันตัวตนผ่านเมลโกไทยครั้งแรกแล้วหากผู้ใช้งานต้องการเข้าใช้งาน ให้ผู้ใช้งานเลือกเข้าสู่ระบบในฝั่งด้านขวาของผู้ใช้งานค่ะ จากนั้นค่ะนำอีเมลและรหัสผ่านที่ได้ทำการเปลี่ยนแปลงจากการยืนยันตัวตนเมื่อสักครู่นะคะ เข้ามากรอกในหน้านี้เลยเพื่อทำการล็อกอินค่ะ ให้กรอกอีเมลและรหัสผ่าน หลังจากนั้นกดปุ่ม Sign in ค่ะ ปุ่มนี้นะคะหากการลงชื่อเข้าใช้สำเร็จค่ะ ผู้ใช้งานจะพบกับหน้าจอ Portal ซึ่งประกอบไปด้วยส่วนของ workD Connect workD Space ค่ะ และหากการยืนยันตัวตนด้วยเมลโกไทยไม่สำเร็จ ระบบจะขึ้นหน้าจออย่างนี้เลยค่ะว่าโอเค ผู้ใช้งานยืนยันตัวตนไม่สำเร็จ เพราะอีเมลหรือรหัสผ่านของเมลโกไทยไม่ถูกต้องค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะ ให้ผู้ใช้งานทำการตรวจสอบอีเมลและรหัสผ่านที่ใช้สำหรับการยืนยันตัวตน หรือเลือกทำการขอรับรหัสผ่านการเข้าใช้งานระบบกับผู้ดูแลระบบหรือแอดมินนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ การเข้าใช้งานผ่านการยืนยันยืนยันตัวตนด้วยรหัสผ่านที่ได้รับจากผู้ดูแลระบบนะคะ เป็นกรณีที่สองค่ะ การเข้าใช้งานผ่านการยืนยันตัวตนด้วยรหัสผ่านที่ได้รับจากผู้ดูแลระบบค่ะทำเช่นเดียวกันเลยค่ะ กดเข้าสู่ระบบหลังจากนั้นค่ะ เลือกไปยังหน้าต่างซ้าย การเข้าใช้งาน workD ครั้งแรก แต่ขั้นตอนนี้ค่ะ ให้เราเลือกด้านล่างค่ะ ยืนยันตัวตนด้วยรหัสผ่านที่ได้รับจากผู้ดูแลระบบของคุณค่ะ ให้ผู้ใช้งานกดเลือกยืนยันค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ระบบจะขึ้นหน้าจอนี้มาเลยนะคะ เป็นหน้าจอให้ล็อกอิน ขั้นตอนนี้ค่ะ ให้ผู้ใช้งานกรอกอีเมล และรหัสผ่านใหม่ที่ได้รับจากผู้ดูแลระบบนั่นเอง หลังจากนั้นค่ะ ระบบจะมีการให้ปรับปรุงรหัสผ่านขั้นตอนนี้ค่ะ รหัสผ่านที่ได้รับจากผู้ดูแลระบบระบบจะถูกหมดอายุหรือ expire ไปนั่นเองค่ะ ซึ่งผู้ใช้งานต้องทำการตั้งค่ารหัสผ่านใหม่ที่เป็นรหัสผ่านของตัวเองสำหรับการเข้าใช้งานระบบในครั้งถัดไปค่ะ ให้ผู้ใช้งานกรอกอีเมลและรหัสผ่านเดิมที่ได้รับจากผู้ดูแลระบบครั้งล่าสุด หลังจากนั้นค่ะให้กรอกรหัสผ่านใหม่ รวมถึงการยืนยันรหัสผ่านใหม่อีกครั้งค่ะ หลังจากนั้นกดส่งได้เลยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเรา test ผ่านตัวทดลองผ่าน user ศูนย์หนึ่ง at workd dot go dot th ค่ะ เราได้ทำการกรอกรหัสผ่านเดิมและรหัสผ่านใหม่รวมถึงการยืนยันรหัสผ่านใหม่นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นกดเลือกส่งค่ะ หน้าจอจะขึ้นดังนี้ค่ะ หากเราทำการเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยค่ะ ให้ผู้ใช้งานกรอกอีเมลและรหัสผ่านที่ตั้งค่าใหม่มาได้เลย หลังจากนั้นกดลงชื่อเข้าใช้ค่ะ ซึ่งหากการลงชื่อเข้าใช้สำเร็จเช่นเดียวกันค่ะ ผู้ใช้งานจะพบกับหน้าจอ workD Connect workD Space ค่ะ ซึ่งเป็นหน้าจอ Web Portal นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ หากสิ้นสุดการยืนยันตัวตนทุกขั้นตอนทุกกรณีค่ะสำหรับการเข้าใช้งาน workD ครั้งถัดไปค่ะ หลังจากการยืนยันตัวตนแล้ว ผู้ใช้งานจะต้องมาเลือกเข้าสู่ระบบใน ดับเบิลยู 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 ดอท workd dot go dot th เช่นเดิมค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ให้กดด้านขวาเข้าสู่ระบบ workD เพื่อทำการเข้าสู่ระบบค่ะ ตรงนี้ได้เลยค่ะ หลังจากกดเข้าสู่ระบบค่ะ หน้าจอจะขึ้นเป็นให้ใส่อีเมลและรหัสผ่านที่ผู้ใช้งานได้ทำการเปลี่ยนแปลงหลังจากผ่านการยืนยันตัวตนมานะคะ ให้กรอกอีเมลและรหัสผ่านหลังจากนั้นกด Sign in ค่ะ ต่อมาค่ะ การเข้าใช้งานบน ดับเบิลยู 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 ดอท workd dot go dot th หรือการเข้าใช้ workD นั่นเองนะคะ หลังจากปี สองห้าหกห้า ค่ะ หลังจากสิ้นสุดขั้นตอนการยืนยันตัวตนต่างๆ แล้วนะคะ การเข้าสู่ระบบจะอยู่ที่ ยู อาร์ แอล เดิมเลยค่ะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท workd dot go dot th ค่ะ ซึ่งระบบก็จะปรากฏหน้าจอเหมือนเดิมค่ะ ให้ผู้ใช้งานกดเข้าสู่ระบบค่ะ ก็จะพบกับหน้าจอนี้เลยนะคะ ที่ไม่ต้องมีเรื่องของการยืนยันตัวตน ให้ผู้ใช้งานกรอกอีเมลและ password หลังจากนั้นกด Sign in เพื่อใช้งานได้ปกติเลยค่ะ หากการเข้าใช้งานสำเร็จก็จะเจอกับหน้านี้เช่นเดิมค่ะ หน้า Portal ค่ะ ส่วนต่อมาค่ะ การเข้าใช้งานหน้าหลัก workD Portal ที่หลังจากการยืนยันตัวตนหรือการเข้าสู่ระบบสำเร็จค่ะ หน้านี้ค่ะจะเป็นหน้าหลักสำหรับผู้ใช้งานค่ะ ตัวนี้ค่ะ ซึ่งหน้าจอ Portal หรือหน้าจอเมนูหลักสำหรับผู้ใช้งานค่ะ ของเว็บ Portal ของ workD นะคะ จะประกอบไปด้วย สอง ส่วนใหญ่ ๆ ด้วยกันค่ะ หนึ่งค่ะจะเป็น workD Connect ค่ะ จะเป็นประกอบไปด้วยของเรื่อง workD Mail ระบบจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ สอง ค่ะ workD Chat ระบบสำหรับส่งข้อความและจัดการสนทนากลุ่มนั่นเองค่ะ workD Meet ค่ะ ระบบประชุมอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ต่อมาค่ะจะในส่วนของ workD Space นะคะ ก็จะมี Tool สำหรับให้ผู้ใช้งานได้ทำงานนะคะ เป็นเครื่องมือฟังก์ชันต่างๆ เลย Word PowerPoint Excel ตามที่ได้เคยแนะนำไปนะคะ เป็นเรื่องของ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า รวมถึง OneDrive ค่ะ ที่ให้ผู้ใช้งานได้ทำการจัดเก็บไฟล์และแชร์ไฟล์ร่วมกันนะคะ กับบุคคลอื่นและภายในหน่วยงาน ซึ่งหน้าจอหลักสำหรับผู้ใช้งานนะคะ ผู้ใช้งานสามารถเลือกกดมุมขวาที่ชื่อของผู้ใช้งานค่ะ ที่จะเป็นสัญลักษณ์เหมือนจะเป็นแบบสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ หลังจากที่ผู้ใช้งานกดเข้าไปค่ะ ผู้ใช้งานจะสามารถดูรายละเอียดบัญชี ผู้ใช้งานของตนเองได้ หรือเลือกทำการเปลี่ยนรหัสผ่านได้ด้วยตนเองได้ด้วยค่ะ ซึ่งการดูรายละเอียดบัญชีนะคะ หากกดเข้ามาในเมนูดูรายละเอียดบัญชี ผู้ใช้งานจะสามารถเลือกดูข้อมูลทั่วไปของตัวเองได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นชื่อที่แสดง ชื่อนามสกุลไทยอังกฤษค่ะ เลขประจำตัวประชาชน สถานะการใช้งานประเภทผู้ใช้งาน วันที่สร้างบัญชี การเข้าสู่ระบบล่าสุดค่ะ รายละเอียดกล่องจดหมาย และส่วนข้อมูลผู้ติดต่อค่ะ สามารถดูเรื่องของเบอร์โทรสำนักงาน เบอร์มือถือ อีเมลของหน่วยงาน อีเมลสำรอง โดเมนค่ะ สิทธิ์และบทบาทค่ะ หน้าจอนี้ค่ะ ผู้ใช้งานสามารถเลือกดูได้เลยค่ะว่า สิทธิ์และบทบาทสำหรับผู้ใช้งานที่สามารถเข้าถึงแอปพลิเคชันต่างๆ มีอะไรบ้างค่ะ ก็จะเป็น workD Mail Chat Meet ต่างๆ นั่นเองค่ะ และยังดูเรื่องของนามแฝง Mail Alias รวมถึงกลุ่มอีเมลสมาชิกบัญชีกลุ่มได้ด้วยค่ะว่าเรามีอีเมลนามแฝงอะไรบ้าง เราใช้อะไรอยู่ และเราเป็นสมาชิกบัญชีกลุ่มของกลุ่มไหน ต่อมาค่ะ กลับไปที่เมนูเดิมค่ะ หากเรากดเลือกเปลี่ยนรหัสผ่าน หลังจากที่ผู้ใช้งานค่ะ กดเลือกเปลี่ยนรหัสผ่าน เพื่อทำการเปลี่ยนรหัสผ่านได้ได้ตนเองได้ด้วยตนเองนะคะ หน้าจอค่ะจะขึ้นเปลี่ยนรหัสผ่านของบัญชีค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะ ให้ผู้ใช้งานค่ะ กรอกรหัสผ่านปัจจุบันที่ได้ใช้งานอยู่นะคะ ที่เป็นรหัสผ่านล่าสุดเลย หลังจากนั้นค่ะ หากต้องการเปลี่ยนให้กรอกรหัสผ่านใหม่ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าต้องอิงตาม Password Policy เช่นเดิมค่ะ และทำการยืนยันอีกครั้งเพื่อเป็นการเปลี่ยนรหัสผ่านสำหรับการเข้าสู่ระบบครั้งถัดไปค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ให้ผู้ใช้งานกดยืนยันค่ะ ต่อมาค่ะ เมนูหลักนะคะที่โอเค ที่เกริ่นไปตอนแรกค่ะว่า workD Connect เราจะมีเรื่องของระบบเมล ระบบแชท ระบบ Meet หรือระบบประชุมอิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือว่าในเรื่องของ workD Space ที่จะมีเรื่องของ Microsoft สามหกห้า OneDrive ต่างๆ ซึ่งเมนูของ workD Email ค่ะ ก็จะเป็น Inbox เป็นหน้าจอของเว็บเมลแบบนี้เลยที่จะอำนวยความสะดวกให้ผู้ใช้งานค่ะ รับส่งอีเมล เพื่อสื่อสารกับบุคคลภายในและภายนอกองค์กรได้ค่ะ ซึ่ง session สำหรับการใช้งานอีเมลค่ะ จะเป็น session ถัดไปหลังจากนี้นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ workD Chat ค่ะ ส่งข้อความหรือจัดการสนทนากลุ่มได้ค่ะ ซึ่งผู้ใช้งานค่ะ สามารถทำการรับส่งข้อความและแชร์ไฟล์ร่วมกับบุคคลอื่นได้ทั้งภายนอกและภายในองค์กรค่ะ ต่อมาค่ะ workD Meet ค่ะ ระบบประชุมอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ผู้ใช้งานค่ะ สามารถใช้ระบบประชุมอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการติดต่อสื่อสาร นัดหมาย และการติดตามงานหรือว่าโครงการต่างๆ กับบุคคลอื่นได้ค่ะ จะเป็น Calendar ตรงนี้ ต่อมาค่ะเป็น workD Meet Plus หรือระบบการประชุมอิเล็กทรอนิกส์วาระละนั่นเองค่ะ และในส่วนของ workD Space นะคะ จะมีในเรื่องของ Microsoft สามหกห้า ค่ะ ซึ่งอย่างที่รู้กันค่ะว่าโอเค ในตัว Microsoft สามหกห้า ค่ะ จะประกอบไปด้วยเครื่องมือหรือ tool ที่ใช้อำนวยความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานในการทำงานได้นะคะ มันจะเป็นเรื่องของ Microsoft Word Excel PowerPoint ที่เราสามารถจัดการบนออนไลน์ได้นั่นเองค่ะ ส่วนต่อมาค่ะจะเป็น OneDrive ค่ะ หน้าต่างการใช้งาน OneDrive ที่จะจัดเก็บไฟล์ แล้วก็ปกป้องไฟล์ผู้ใช้งาน หมายถึงแบบการ protect ไฟล์ไม่ให้ผู้อื่นเข้าถึง หรือเราจะเลือกแชร์ไฟล์กับผู้อื่นก็ได้ค่ะ ซึ่งฟีเจอร์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่อง สามหกห้า หรือว่าจะเป็นเรื่องของ workD Mail workD Meet ต่างๆนะคะ เราจะมีใน session ถัดไปค่ะ แล้วยังยังมีในส่วนของ workD Sign นะคะ เป็นระบบลงลายมือชื่อแบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ